จากการที่พี่กิตรีวิวรถเหล็กนะ ก็มีเม้นแบบนี้มาเลยนะ แก่แล้วยังเล่นอะไรเด็กๆอยู่นะลุง เออนะ เม้นแบบนี้มาได้ไงครับ อยากจะบอกว่า อายุเยอะหรือจะแก่แล้วนะ โตแล้วมันจะเล่นอะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะ เออ ในชีวิตจริงนะเออ มันมีหลายอย่าง สิ่งที่พี่กิตเอาให้ดูในช่องรถเหล็ก มันก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะ แต่ในชีวิตจริงเราก็ไม่ได้เล่นอย่างเดียว เราก็ทำอย่างอื่นด้วย ทำงานทำการรับผิดชอบนะ นี่ก็บ้านนะ เออ นี่ก็บ้านพี่กิตครับ นะครับ เออ นี่ก็รถเนี่ย ก็ไม่ได้เล่นแต่รถเหล็ก รถจริงก็มี นะ เออ พาไปดูหน่อยเดี๋ยวจะหาว่าเล่นแต่รถเหล็ก เออ รถจริงก็มี ของจริงก็เล่น เออ นะครับ เนี่ย ก็รถจริงนะ เออ รถจริงอ่ะไม่ใช่รถคนอื่นนะ จะหาว่ามาถ่ายรถคนอื่น นี่ก็ถ่ายให้ดูหลายรอบ จะหาว่าเล่นแต่ เล่นแต่รถเหล็ก เออ ทำไมเล่นแต่รถเหล็ก เล่นเป็นเด็ก เออ แบบผู้ใหญ่ก็เล่น นี่ก็รถตัวเองอ่ะ เอาทำไมอ่ะ เออ โตแล้วจะเล่นอะไรก็ได้ นะครับ ส่วนมุมที่ถ่ายให้ดูก็เป็นมุม อะไรอ่ะ มุมยามว่าง เออ นะ เออ สันทนาการผ่อนคลายกับมันนะครับ นี่ ส่วนในรถจริงก็มีเล่นเหมือนกัน อ่ะ ส่วนในรถจริงอ่ะ จะเก็บอะไรไว้ก็เลือกอีกเรื่องนึงนี่ นะ กูจะเก็บรถเหล็กอะไรก็ได้นะนี่ก็เล่นก็เก็บอ่ะ ทำไมอ่ะ เออ นะ อย่าไปดูถูกคนอื่นนะ นะครับ จะบอกว่าโตขึ้นนะ คุณจะเล่นอะไรก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน นะครับ จำไว้นะครับ อย่ายึดติดนะครับ